เรียนเรื่องใบไม้กันนะคะ แต่ ใช้ต้นไม้ต้องระมัดระวังนะคะ
You come
อันนี้คือต้นใบเตยค่ะ
from outer space, and I was sprung out from the earth. We laid down face to face to witness all rebirth.
ต่อไปจะตัดใบไม้อะไรคะ
หนูอยากตัดใบไม้ต้นนี้
And I'm not leaving while
เขาเรียกใบอะไร
ไม่รู้ค่ะ
you're breathing.
เขาเรียกใบมะม่วงค่ะ
I won't run away.
อ่าเอามาหนึ่งใบนะคะเราจะทำใบงานเรื่องใบไม้
They say it won't last, you'll move along.
อ่าต้องระมัดระวังนะ คะ
And if we're moving too fast, I know they're wrong. 'Cause we are like invisible light in the dark.
นี่ต้นอะไรคะ อ่าต้นพริกนะคะเอาใบไม้อะไรถ่าย นะ
And there's an endless road on the edge of the map, so let's pack our hats in a burlap sack and go.
แต่
Leaves are falling, we are stalling. Seasons come and go, but winter's chill won't leave me ill. I'll fight,
เราทำเสร็จแล้วค่ะ
you'll fight.
ต่อไปเราจะไปหาพี่กันนะคะ
Toothpaste
ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะมีอะไรบ้าง
lemonade,
อันนี้ใบอะไร
polka dots and stripes, dark night, and I'm the day.
ใบเตยอันนี้
We're a wreck and that's all
อุ้ยไม่
right.
ใบไม้นี่ตอบถูกแล้ว
ต่อไป
ไปก็ใบไม้
Sticking into me
เลย
รู้ไหมว่าตรงนี้มีใบอะไร
the grenade.
อ๋อค่ะไปตรงไปด้วยนะ
อะไรอะถ่ายอะไรอีกอะ ใบเตยใบมะม่วง อะไรอะ
นี่ลูกๆตอบกันมาตะวันกับ ไอ้งงงง
อันนี้ใบดี ใบดีปี อันนี้ไม่ดอกดอกอะไรนะ ไม่รู้จักชื่อ เนาะไม่รู้จักชื่อมากกว่า
ขนาดแม่ยังไม่รู้จักเลย
ไม่ชื่อมันไม่รู้ไง
เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับ มาเฉลยกันนะคะกี ใบแรกก็คือพี่ตะวันตอบว่าใบตอง ตอบมาได้ยังไงเนี่ยจริงๆต้องใบเตยพี่ต้นไม้ตอบถูกนะครับอืม อันที่สอง ใบมะม่วงพี่ตะวันตอบใบไม้ แต่พี่ต้นไม้ตอบใบมะม่วงถูกต้อง
ทำไมบอกว่าใบมะม่วงต้น
อ่าต่อไปอันนี้คือจริงๆคือใบพริกแต่ว่ามันใบใหญ่ขนาดแม่ยังไม่รู้ แต่พี่ตะวันตอบมาใบแฟร์ใบอะไรก็ไม่รู้แฟร์พีช พี่ต้นไม้ตอบใบกะเพราตอบมาได้ยังไงเนี่ย ต่อไปอันสุดท้าย ใบนี้เขาเรียกใบ ดีปี พี่ตะวันตอบใบยางโอ้โหตอบได้ยังไงใบต้นยางผิด แล้วก็พี่ต้นไม้ตอบใบหญ้าโอ้โห นี่ทีนี้บีก็จะได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใบไม้คือใบอะไรบ้างใช่ไหมคะ
กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ